สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ เคารพรักทุกท่านครับ พบกับฟังสบายๆสไตล์สรนันท์ โดยผมสรนันทน์ ร.เอกวัฒน์ มานำเสนอเรื่องราวของคุณมิตรชัยบัญชา และคุณกิ่งดาวดารณี จาก หนังสือที่พี่กิ่งดาวได้เขียนไว้ เมื่อ10 กว่าปีก่อน ก่อนที่พี่เขาจะเสียชีวิตหลายปีทีเดียวนะครับตอนนั้นพี่ก็ยังแข็งแรงอยู่ นะกลับมาจากต่างประเทศใหม่ๆก็คงจะ ไฟแรงก็เลยเขียนหนังสือเล่มนี้ไว้แล้วก็ เขาพิมพ์ออกขายนะเล่มหนึ่งเกือบ500 บาทถ้าขายตอนนี้ต้องขาย อีก 100% คือต้องขายประมาณ 700-800 บาทนะฮะ เพราะทุกอย่างอะไรมันแพงขึ้นไปหมดเลยแม้กระทั่ง <laughs> ลมหายใจเราก็แพง บางคนว่าลมหายใจแพงยังไงพี่สรนันท์ อ้าว ตอนนี้คุณไปหาหมอเนี่ยราคาเดิมที่ไหนล่ะใช่ไหมแท็กซี่ก็ราคาใหม่ ข้าวแกง กาแฟ ขนม ทุกอย่างมันแพงไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้น อะไรอะไรมันแพงขึ้นไปลมหายใจก็ต้องแพงขึ้นไปด้วย บันทึกรัก บันทึกชีวิตรักมิตรชัยบัญชาซึ่งเขียนโดยกิ่งดาวดารณีถ้าท่านฟังทาง YouTube ของผมเนี่ยไม่ขึ้นราคาครับแต่ขอความกรุณาว่าช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยเพื่อในอนาคตจะได้เป็นเศรษฐีทาง YouTube กับเขาบ้าง แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณนะ ขอบคุณภาพต่างๆที่ผมเอามาจาก Google แล้วก็เอามาจาก เว็บไซต์ต่างๆจากหนังสือก็มีครับที่ Copy ออกไปนะฮะ และทำความเข้าใจนิดนึงว่าต่อไปนี้ภาพจะไม่ตรงกับเรื่องหน้าจอแล้ว เสียงที่ผมพูดเนี่ยเรื่องราวต่างๆไอ้ภาพเนี่ยมันจะคนละเรื่องเลยคือผมจะเอาใบปิดแล้วก็เอารูปมิตรชัยบัญชากับรูปพี่กิ่งดาวมาลง รูปพี่กิ่งดาวเนี่ยหาได้ยากมากเพราะว่า ไม่ค่อยมีใครเอามาลงหรือไงก็ไม่รู้แต่รูปมิตรชัยบัญชาบอกแล้วว่ามีมากกว่าดาราคนใดในโลกนี้ และอีกอย่างหนึ่งบางคนเนี่ยเขาเหมือนกับไม่อยากให้ เราเอาไปทำอะไรต่อ เขาเขียนอะไรต่ออะไรไว้บนรูปเต็มไปหมดเลยความจริงเราก็อยากจะเอาของเขามาแล้วเราก็ขอบคุณเขาแต่ว่าพอเอามาลงแล้วแลดูมันไม่สวยงามก็เลยไม่เอามานะฮะแต่ก็ขอบคุณแล้วครับขอบคุณ ไม่รู้จะขอบคุณ ด้วยวิธีไหนก็ขอบคุณกันทางรายการนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าไม่ได้ท่านทั้งหลายเนี่ยไอ้รูปต่างๆนี่มันก็จะหายไปนะฮะแม้กระทั่งรูปผมเองเนี่ยถ้าใครไปเขียนสรนันท์ ร.เอกวัฒน์ใน YouTube หรือใน Google เนี่ย บางทีมันก็จะขึ้นมาเป็นรูปผมแต่ว่านานมาก รูปเก่าๆเลย และบางทีเขียนสรนันท์มันไปขึ้นรูปสรพงษ์ก็มี <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ใส่รูปของตัวเองลงไปใน Google ไม่เป็น ต้องยอมรับนะครับว่าไม่เป็นในเทคโนโลยีสมัยนี้เราก็ตามมันได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นเองถ้ามันเป็นโจรผมว่าเราก็เอามันไม่อยู่นะ เอาวันนี้ครับตอนที่20จะพูดถึงผู้สร้างภาพยนตร์ในยุคนั้นขอเล่าประกอบนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่ให้ท่านได้เข้าใจว่าในยุคนั้นเนี่ยผู้สร้างหนังเนี่ยมีใครแต่ใครบ้าง ที่เขาหันมาทำอาชีพหนังกันแล้วเดี๋ยวผมจะพูดในตอนท้ายว่าใครร่ำรวยใครยังยืนอยู่แล้วก็ใคร เจ๊งหายไปหมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วบางคนร่ำรวยมีเงินมีทองแล้วก็ไม่คบหาสมาคมกับใครมีนะ รวยแล้วไม่คบหาสมาคมกับใครในพูดได้เลยว่าแม้กาแฟสักหยดหนึ่งยังไม่เคยเลี้ยงเราเลย จะหลอกใช้เราอย่างเดียว ผมเนี่ยโดนคนในวงการบันเทิงหลอกใช้มาเป็นสิบสิบปีถามหลอกใช้ยังไง ก็ใช้โน่นใช้นี่ใช้นั่นเราก็นึกว่าจะมีสิ่งตอบแทนคือหมายความว่าเอาให้เราเล่นหนังบ้างให้เราเล่นละครบ้าง หรือว่าให้สตังค่าน้ำมันรถเราบ้างแล้วตอนนั้นผมไม่ได้มีรถใช้นะ ผมไปผมก็ต้องขึ้นรถเมล์บางทีรถเมล์หมดก็ต้องไปต่อแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่เคยให้ตังค์ผมเลย โอ้มันโคตรขี้เหนียวเลย นะถึงเวลาจะมาบอกว่าช่วยหน่อยนะสรนันท์มันเป็นอย่างนี้จริงๆ แล้วที่บอกว่าผมเล่นหนัง 200-300 เรื่องนะ ผมเล่นมากกว่านั้นจริงๆขึ้นรถเมล์ไปเล่นเองที่ บางแสนชลบุรี อะไรอะไปทางสวนนงนุชทางโน้นอะไปทางสัตหีบ สระบุรีแล้วผมไปเล่นทั่วหมดเลย ทุกอย่างเตรียมไปเองหมดไม่เคยได้ตังค์ มีแต่ขอบคุณกลับมาแต่นั่นน่ะมันก็ได้บทเรียนได้วิชาความรู้มาได้คำเอามาคุยกันได้จนถึงวันนี้เอา เรามาเริ่มต้นกันที่เสาหลักของวงการบันเทิงเลยครับว่าผู้สร้างภาพยนตร์ในยุคนั้นที่ ลุมกันจ้างมิตรชัยบัญชามีใครบ้าง นะฮะเสด็จพระองค์ชัยใหญ่ ที่ผมยังกรวดน้ำทำบุญถวายไปให้อยู่ตลอดเวลาก็คือพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคน นะฮะท่านเป็นลุงของท่านมุ้ย และก็หม่อมปริม สร้างหนัง นะอันนี้ก็มิตรชัยบัญชาชัยยาสุริยัน นะ ก็เรียกว่าเป็นหลักเลยพระเอกสองคนเนี่ยสร้างในนามอัศวินภาพยนตร์ชัยยาสุริยันเนี่ย เขาเป็นเชื้อสายเจ้านะ ชัยยามีชื่อจริงว่าหม่อมหลวงอภิรัตน์จรูญโรจน์ ชื่อเล่นว่าอู๊ด ตอนหลังมาเล่นหนังที่กับพี่สารอัครเสนีก็มีความสนิทสนมกับผมพอสมควรนะ ทั้งสามองค์เนี่ยคือพี่ชายของคือลุงของท่านมุ้ยเนี่ยนะพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคลและองค์เสด็จองค์ชายใหญ่ก็สร้างหนัง ผมยังเคยนั่งรถไปกับท่านเนี่ยรู้สึกว่าจะนั่งไปนครปฐมหรือไปไหนไม่รู้นั่งรถไปกับท่านท่านบอกว่าขึ้นรถมาที่ดิฉันจะไปกองถ่ายไปเปล่าเอาไปขึ้นเลย นะก็ฟังท่านคุยไปตลอดทาง อีกองค์หนึ่งคือพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการหรือว่าพระองค์ชัยเล็ก นะฮะพระองค์ชัยเล็กและหม่อมอุบลยุคน ซึ่งปัจจุบันนี้คือท่านผู้หญิงอุบลยุคน นะซึ่งมีหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคนท่านมุ้ยเป็นผู้สืบทอด วิชาการ การทำมาหากินทางหนังเนี่ยถ้าจะว่ากันไปแล้วทั้งสององค์เนี่ยทั้งพระองค์ชายใหญ่แล้วก็พระองค์ชายเล็กเนี่ยนะ และองค์ชายกลางด้วยนะท่านก็คลุกคลีอยู่ในวงการเนี่ยแล้วท่านก็หมดไปกับวงการเนี่ยเยอะทีเดียวต้องไปถามคนเก่าๆแล้วผมเล่าเรียงลำดับไม่ได้นะผมคุยกับพี่ต๊อกคุณล้อต๊อกนะ บอกเสด็จทั้งสามองค์เนี่ย ท่านมีความรักในศิลปะด้านนี้ นะ มีความรักในศิลปะด้านนี้ ต่อมาก็จะมีคนที่อยู่ใกล้กลุ่มตรงนี้นะฮะใกล้กลุ่มตรงนี้ก็คือ คุณรัฐ เปสตันยีอันนี้เขาสร้างหนังเหมือนกันก็มิตรชัยบัญชาอีกเหมือนกันนะครับนะลุมจ้างมิตรชัยบัญชาอีกเหมือนกันในนามหนุมานภาพยนตร์ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็สร้างหนังอีกคุณปริญญา หรือว่าคุณปริงเรียกกล้ำไปเป็นคุณปริง แล้วก็ป้าต้อยของเราก็เป็นคนสร้างหนังเหมือนกัน คือสุพรรณ ขอโทษไม่ใช่ป้าต้อยนะคุณสุพรรณพรามพันธ์ ถ้าให้ผมเท้าความสักนิดนึงขออนุญาตเอ่ยนามนะครับคุณสุพรรณพรามพันธ์เนี่ยเขาว่าเป็นขาใหญ่แถว กองทัพเรือ มีพวกพ้องญาติพี่น้องอะไรของเขาทางทหารเรือเนี่ยเยอะคุณสุพรรณพรามพันธ์นี้ก็คืออดีตสามีคุณพิสมัยวิไลศักดิ์ ผมไปบ้านเขาบ่อยเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากโรงพิมพ์ที่ผมทำงาน นะฮะอยู่แถวซอยรางน้ำอ่ะ ตอนนี้ที่มันมีห้างอะไรอยู่ใหญ่ๆอะไร King Power อะไรนั่นแหละบ้านคุณสุพรรณพรามพันธ์อยู่แถวนั้น และอีกคนหนึ่งนะฮะ ต่อมาได้เป็นศิลปินแห่งชาติก็คือคุณแท้ประกาศวุฒิสาร อันนี้ก็เป็นเจ้าใหญ่ขาใหญ่ในการสร้างหนังอันนี้ก็ผูกขาดมิตรชัยบัญชาอีก ต่อมาก็เป็นคนที่ปั้นคุณสมบัติเมธานีคือพี่น้อยกมลวาทิน พี่น้อยเนี่ยเขาก็มีภรรยาเป็นนางเอก ที่ผมพูดไว้แต่ก่อนนั้นว่า ผู้กำกับเนี่ยก็ต้องมีเมียเป็นนางเอก ผู้สร้างก็มีเมียเป็นนางเอกซะเป็นส่วนใหญ่พี่น้อยกมลวาทินเนี่ยเขาก็ปั้นคุณสมบัติเมธานี นะฮะ ภรรยาเขาก็คือคุณรัตนาพรอินทรกำแหงหรือว่าแม่แดง นะฮะผมยังได้เล่นกับแม่แดงอยู่ 2-3 เรื่อง จำได้ว่าเรื่องสุดท้ายน่าจะเป็นเรื่อง ดอกฟ้ากับเด็กวัด นั้นผมไปเล่นแทนคุณล้อต๊อกเลยนะหนังของเฮียชาญมีสี แล้วก็มีแม่แดงเล่นเป็นตัวเอกของเรื่องมีทูลหิรัญทรัพย์มีอาภาพรกรทิพย์สังทองศรีใส ยายเมียนโชคชัยเดชา มีผมมีพี่เดียชุมพรเทพิทักษ์เป็นผู้กำกับการแสดง นะก็หนังทำเงินหรือไม่ทำเงินก็ไม่รู้นะครับแต่ผมก็ได้เล่นเป็นตัวเอกแล้วก็ ไม่ได้สตังค์หรอกเพราะว่าเฮียชาญก็เป็นผู้ที่มีพระคุณกับเราเรียกว่าเป็นผู้ที่ปั้นสนับสนุนส่งเสริม นะฮะเรียกว่าดันเราทุกอย่างเป็นเฮียดันทุกอย่างนะฮะให้ทุกอย่างแก่เรามา ก็ไม่ได้เคยมีค่าตัวกันแต่ว่าเฮียก็ไม่เคยใช้ฟรีนะค่าน้ำมันรถค่าขนมค่าข้าวค่าอะไรก็อ่ะเอาไปแต่ไม่ได้เป็นกิจจลักษณะว่าเรื่องนี้ให้เท่านี้หรืออะไรเงี้ยไม่มีนะฮะ พี่น้อยกมลวาทินคนนี้ก็เป็นคนทำหนังนะฮะ ส่วนผู้ที่สร้างภาพยนตร์ในระดับใช้ทุนขนาดกลางที่ว่ามาตะกี้นี้ทุนขนาดใหญ่นะ ทุนขนาดกลางแล้วก็สร้างต่อเนื่องกันโดยไม่ขาดระยะเลยก็คือคุณหญิงสถิตยุทธการ ระดับคุณหญิงนะสมัยนั้นเนี่ยท่านมีเงินแต่คุณหญิงสถิตเนี่ยท่านมีเงินเยอะนะฮะคุณหญิงสถิตยุทธการ แล้วก็มีคุณวิจารณ์ภักดีวิจิตร คุณวิจารณ์ภักดีวิจิตรเนี่ย ตระกูลภักดีวิจิตรเนี่ยเป็นคนทำหนังทั้งนั้นเลยนะเท่าที่ผมรู้จักและก็สัมผัสมาก็คือลุงวิจารณ์ ผมก็แปลกนะสามคนพี่น้องเนี่ยผมเรียก ลำดับไม่เหมือนกันเรียกลุงวิจารณ์ เพราะลุงวิจารณ์เนี่ยเขาเป็นพี่ชายคนโต แล้วก็ เรียกคุณฉลองว่าพี่หลอง แล้วก็เรียกคุณวินิตน้องลุงวิจารณ์ว่าอาวินิต นะ เรียกสามคนไม่เหมือนกันนะเรียกอาวินิตนะฮะ อาวินิตเนี่ยชอบเล่นม้าเป็นหัวจิตหัวใจเลยนะครับ ผมทีกับลูกชายเขาอยู่คนหนึ่งคือไอ้เมาลิกก็ไม่รู้ทำอีท่าไหนเมื่อสัก10 ปีกว่าก่อน กว่ามานี่เขาว่าไอ้เมาลิกไปกินยาตาย ผมก็สลดใจกับมันจริงๆเลยไม่รู้จะว่ายังไง สู้มาได้ทั้งชีวิตเดินเสือกไปแดกยาตายก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะก็ได้ยินข่าวแบบนี้แล้วก็ได้แต่เศร้าใจกับมันนะฮะอันเนี้ยพรรคตระกูลภักดีวิจิตรเนี่ย เขาก็ทำหนังกันมานะฮะ แล้วก็ยังมีคุณทวนคุณสุภาพรัตนงาม อันนี้เจ้าของรัตนงามภาพยนตร์เราก็เห็นหนังเก่าๆเนี่ยรัตนงามภาพยนตร์เนี่ยเยอะแล้วก็มาครูรังสีทัศนพยัคฆ์ คุณกิติพงษ์เวชภูยาน แล้วก็มาพี่ดุยอำนาจสอนอิมศาสตร์พี่ดุยเนี่ยเป็นนักพากย์ด้วยนะ เขาใช้ชื่อว่าขุนแผน แล้วเขาพากย์คู่กับพี่ดารณีเขาเรียกนัก นามพากย์ของเขาว่าขุนแผนดารณี สองคนนี้เป็นผัวเมียกันนะตอนต้นนะแต่ตอนหลังก็เขาก็เลิกกันไป นะฮะแล้วพี่ดารณีก็ไปมีสามีใหม่ไอ้สามีใหม่เขาคนเนี้ยบังเอิญผมก็ไปทำงานกับคนเนี้ย คุณยอดมาลา นั่นแหละโอ้โหไปหัดงานทุกอย่างหัดจน คนที่ผมทำหนังสือด้วยเนี่ยเขาด่าผมมาหาว่าผมเนี่ยไปรับจ็อบเป็นผู้จัดการกองถ่ายให้กับคุณยอดมาลาความจริงผมไม่รู้เรื่องเลยว่าไอ้คำว่าผู้จัดการกองถ่ายคืออะไร แต่คุณยอดเนี่ยใช้ผมทุกอย่างเลยนั่นแหละมันทำให้ผมเป็นงาน นะ ผมเจอพี่ดารณีครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นงานเผา ป้าสมชายสวามิภักดิ์หรือเผาประจุนี่แหละ นะเจอกันนะและจากนั้นมาเขาก็ว่าพี่ดารณีก็เสียไปนะฮะ ก็คือแล้วพี่อำนาจสอนอิมศาสตร์เนี่ยเขาก็เลิกทุกอย่างมาก่อนก็มีห้องบันทึกเสียงนั่นด้วยเลิกไปไม่ได้ทำหนังไม่ได้ทำไม่ได้พากย์ไม่ได้อะไรเลย ห้องที่อัดเสียงหนังเนี่ยเขาก็ให้น้องเขาไปทำแต่พี่อำนาจเนี่ยหรือพี่ดุยเนี่ยเขาก็ไปจัดรายการจนเรียกว่าดังระดับประเทศ นะฮะ แล้วก็ยังมีนายห้างวิรัต ในห้างวิรัตนี่ก็แปลกนะ ไม่ได้เป็นคนที่เกี่ยวข้องอะไรกับหนังเลยนะ เป็นเจ้าของยาแก้ไอโยคีถ้าท่านไปที่ หัวลำโพงท่านจะเห็นเลยโหตึกใหญ่เบ้อเริ่มเทิมเลยที่เขียนป้ายไว้เลยว่ายาแก้ไอโยคี นั่นแหละนายห้างชื่อวิรัตแล้วก็เป็นคนที่สร้างหนังเรื่องสลักจิต เป็นคนแรกสลักจิตเนี่ยตอนหลังมาจารุณีเล่นนะดัง เล่นกับสมบัติโอ้โหอเดียวนี่ดังมากนะ และคนนี้แหละเป็นคนที่ปั้นนางเอกชื่อรสลินวิลาวันให้เป็นนางเอกโด่งดังอีกคนหนึ่งไม่ใช่รสลินที่ท่านเคยเห็นกันอยู่ลูกสะใภ้อดีตลูกสะใภ้กันตนาไม่ใช่รสลินนี้นะครับคนละรสลินนะฮะ สำหรับนักร้องนักแสดงที่หันหน้ามาสร้างหนังพอที่จะจำได้นะครับก็ เกี่ยวข้องกันกับท่านละ เกี่ยวข้องกันกับตัวผมโดยตรงละที่เราเห็นกันว่าเป็นนักร้องด้วยแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยนะฮะเขา ยกให้คุณประดิษฐ์กันจารึก ในนามกันตนาภาพยนตร์ ความจริงเขาใช้คณะเอิบกันตถาวรด้วยนะ พ่อเนี่ยนะ คุณประดิษฐ์กันจารึกนี่แหละแล้วก็มาครูสออาสนะจินดาครูสออาสนะจินดาเนี่ยชื่อจริงๆเขาคือสมชายอาสนะจินดาเป็นข้าราชการ ที่เกี่ยวกับ อะไรอะ สหกรณ์มาก่อนนะทำรับราชการมาก่อน แล้วก็พี่ต๊อก สวงทรัพย์สำรวยเป็นตลกมาก่อนนะเล่นตลกมาก่อนแล้วก็มาเป็นนักสร้างหนัง โดยร่วมมือร่วมใจกันกับภรรยาคือแม่สมจิตทรัพย์สำรวย แล้วก็นักแต่งเพลงนักร้องนักแสดงก็คือพี่งาชาลีอินทรวิจิตรแล้วก็ป้ารินที่ว่าหายไปนะครับสองคนนี้ก็มาทำหนังเหมือนกันและก็ตอนหลังก็มาอีกคนหนึ่งนักเล่นตลกเหมือนกัน นักเล่นตลกเหมือนกันคือคุณดอกดินกัญญามาน ก็มาทำหนังเหมือนกันแล้วก็มีคุณพงษ์ลดาพิมลพันธ์ ในนามลดาพันธ์ภาพยนตร์ ป้าพงเนี่ยนะฮะ สวยเขาเป็นนางเอกมาก่อนนะ แล้วก็ตอนหลังมามีป้าทองสุรีวันสุวรรณทัศน์ย่าของหม่อมหลวงสุรีวันเนี่ยก็มาสร้างหนัง จากนั้นมาท่านก็รู้จักดีเลย คือพร้อมศิลป์ศรีบุญเรืองหรือพันคำในนามศรีบุญเรืองฟิล์ม ที่ปั้นจารุณีสุขสวัสดิ์ แล้วอีกคนหนึ่งพอมาสร้างหนังปุ๊บก็ไม่รู้ยังไงมีเมียเป็นนางเอกที่โด่งดังที่สุดก็คือนันทนาครภาพยนตร์ก็คือคุณจรินทร์นันทนาคร นี่แหละ ผู้สร้าง ยักษ์ ผู้สร้างรายใหญ่ๆในยุคนั้นเลยนะครับที่ทุกคน จ้างมิตรชัยบัญชาทั้งนั้นวันนี้ผมเลยพูดมายืดยาวไม่ได้เล่าเรื่องของพี่กิ่งดาวและมิตรเลยเอ้านะฮะยังเหลืออีกตั้ง10 กว่าบริษัทเดี๋ยวเราจะต่อกันในตอนหน้าว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงคุณเชษฐ์จะรับมือขนาดไหนนะฮะ เล่นหนังเดือนละ30เรื่องจะเป็นยังไงกับชีวิตการเป็นจ่าทหารอากาศเป็นนักบินในกองทัพอากาศแล้วมัน จะต้องเลือกเอาสักอย่างหนึ่งเขาจะเดินทางไหนแน่นอนเอาไว้ติดตามกันในตอนต่อไปวันนี้ภาพข้างหน้าจะเป็นใบปิดเป็นภาพมิตรชัยบัญชาภาพสองภาพมาใส่ให้ท่านดูพอสวยๆงามๆวันนี้เวลาในรายการฟังสบายๆสไตล์สรนันท์หมดแล้วสวัสดีครับ